สวัสดีค่ะ กุ้งจากพูนเสมอแทรกเตอร์สาขาระยองนะคะ วันนี้นะคะทางร้านพูนเสมอแทรกเตอร์สาขาระยองมีรถรุ่น B2740S พร้อมกับโครงกันอ้อยใช้งานน้อยมากๆเข้าใหม่นะคะ เดี๋ยวกุ้งจะพาไปรีวิวกันเลยดีกว่าค่ะ นี่เลยค่ะ กุ้งจะพาลูกค้ามารีวิวรถคันนี้เลยค่ะ B2740S ไปพร้อมกับโครงกันอ้อยชุดนี้นะคะ แล้วก็ตัวเวทถ่วงหน้าแบบนี้เลยนะคะ เฮียบอกว่าเฮียจะจัดโปรโมชั่นให้ลูกค้าแบบจุกๆไปเลยค่ะสำหรับต้อนรับลมหนาวนะคะ ราคานี้นะคะถูกมากๆสำหรับสภาพแบบนี้สภาพเดิมๆเลยนะคะ ไม่ได้ทำสีใหม่เลยนะคะ รถปี 63 นะคะ ชั่วโมงการทำงาน 400 ชั่วโมงนะคะ ราคาเพียงแค่ 259,000 บาทเท่านั้นเองค่ะ ไปค่ะ เราไปดูกันเลยนะคะ รถสีสันเดิมๆทั้งคันเลยนะคะ ลูกค้าดูสภาพยางหน้ายางหน้านะคะ เป็นของ Blackstone นะคะ นี่เลยค่ะ สีล้อกระทะสีเดิมนะคะ ลูกค้า ตัว ซีลล้อหน้ายังไม่เคยเปลี่ยนนะคะ ดูสีตัวรถนะคะ สีเดิมๆทั้งคันค่ะ สวยๆนะคะ ลูกค้า สีเดิมมีรอยขีดข่วนตามการใช้งานบ้างนะคะ ลูกค้า สภาพเดิมๆแบบนี้รถปี 63 400 ชั่วโมงใช้งาน น้อยๆ แบบนี้กุ้งบอกเลยว่า 259,000 บาทราคาคุ้มมากๆ ลูกค้านะคะ ถ้าใครกำลังมองหารถรุ่น B27 เข้าร่องอ้อยนะคะ ตัวนี้เลยคุ้มค่าค่ะ เป็น B27 เป็นพวงมาลัย power แล้วนะคะ สำหรับห้องผู้โดยสารนะคะ เบาะก็สภาพสวยนะคะ นี่เลยสีสันเดิมๆ สภาพเดิมๆ ค่ะ ลูกค้า สภาพเดิมๆ ชั่วโมงการทำงาน 463 ชั่วโมงนะคะ รถใช้งานมาแบบน้อยมากๆ 259,000 บาท กุ้งบอกเลยว่าราคานี้นะคะ เฮียจัดให้สำหรับโปรโมชั่นต้อนรับหน้าหนาว ยางค่ะ ยางเป็นยางของ Blackstone นะคะ นี่ 90 กว่าเปอร์เซ็นต์ค่ะ สีสันสีหัวน็อตทุกอย่างเดิมๆทั้งหมดนะคะ ไฟเลี้ยวไฟท้ายอยู่ในสภาพที่ยังดีอยู่นะคะ ช่วงท้ายรถนะคะ สีสันเดิมๆค่ะ นี่เลยนะคะ ลูกค้า ซีลยังไม่เคยเปลี่ยนนะคะ ทุกอย่างยังดีอยู่รอยมาร์กยังมีอยู่ทุกจุดค่ะ แขนกลางแขนข้างโซ่ข้าง ครบของเดิมของแท้จากโรงงานเลยนะคะ นี่เลยสภาพยาง 90 กว่าเปอร์เซ็นต์เลยลูกค้า สวยๆ แบบนี้ 259,000 บาท ช่วงนี้ นะคะ ใครที่กำลังมองหารถเข้าร่องอ้อยนะคะ กุ้งบอกเลยว่าช้าอดหมดนะจ๊ะ นี่เลยมีคันเดียวสภาพสวยๆ แบบนี้ คันก่อนหน้ากุ้งขายไปอยู่ที่ 269,000 บาท ไม่มีโครงกันอ้อยด้วย ชั่วโมงอยู่ที่ประมาณ 500 กว่าชั่วโมงนะคะ แต่ตัวนี้ 400 ชั่วโมงนะคะ ไปพร้อมกับโครงกันอ้อย กุ้งบอกแล้วว่าเฮียจัดโปรโมชั่นต้อนรับหน้าหนาว ลูกค้าท่านใดนะคะกำลังมองหารถรุ่นนี้อยู่นะคะ คุ้มค่าคุ้มราคา กุ้งบอกเลยเดี๋ยวกุ้งจะไปให้ เด็กมา test ระบบให้นะคะ ไปกันเลยดีกว่านะคะ เดี๋ยวให้ช่างทดสอบระบบให้ดูนะคะ รถสตาร์ทติดง่ายนะคะ ลูกค้ารถปี 63 นะคะ รถใหม่ปีมากๆ ชั่วโมงน้อยมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวเราขับไล่เกียร์กันไปเลยนะคะ สภาพแบบนี้นะคะ กุ้งบอกเลยว่าราคานี้ เราจัดโปรโมชั่นแบบให้ FC กันแบบจุกๆ ไปเลยค่ะ 259,000 บาทนะคะ ลูกค้าท่านใดนะคะ ที่กำลังมองหารถเล็กเข้าสวนเข้าร่องอ้อยนะคะ กุ้งบอกเลยว่าสวยค่ะ สภาพป้ายแดงสภาพนางฟ้านะคะ รถใช้งานได้ปกติรถเดิมๆทุกจุด มาตรฐานของพูนเสมอแทรกเตอร์ก่อนการจัดส่งนะคะ เราจะเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องเปลี่ยนกรองทุกกรองนะคะ แล้วก็เช็คของเหลวให้ก่อนส่งนะคะ เช็คระบบไฟให้ก่อนส่งนะคะ ตัวนี้ส่งฟรีด้วยนะคะ ลูกค้า เดี๋ยวเราไปดูเพลาปั่นชุดเพลาปั่น PTO กันนะคะ ไปดูเพลาปั่น PTO กันนะคะ เพลาปั่น PTO ใช้งานได้ปกตินะคะ ลูกค้า ไปดูห้องเครื่องกันค่ะ น้ำไม่ดันนะคะ ลูกค้าห้องเครื่องสวยสะอาดค่ะ นี่เลยนะคะ หากลูกค้าสนใจนะคะ สามารถมาทดสอบระบบได้ที่พูนเสมอแทรกเตอร์นะคะ หรือว่าไม่สะดวกเดินทางนะคะ สามารถจับจองออนไลน์ได้เลยนะคะ 0634539224 สวัสดีค่ะ